ไม่ว่าประมงปศุสัตว์ บำบัดน้ำเสียแล้วก็เรื่อง ปศุสัตว์ คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผมคนมาพูดเมื่อ 3-4 ปีที่แล้ว เดี๋ยวผมจะบอกเคล็ดลับและให้ทุกคนเนี่ย สามารถผลิตเองโดยไม่มีต้นทุน อย่างมากลิตรละบาท2 บาท แล้วจะได้เห็นตัวจริงๆของเขาว่าเป็นยังไง ในสังคมในสื่อต่างๆมันมีของปลอมก็เยอะมันเป็นเชื้อโรคก็ใช่ แต่ของเรานี่คือสายพันธุ์ที่ผมซื้อมา 400,000 บาท ทุกคนกลับไปก็จะได้ของนี้ไปฟรีและไปขยายได้ตลอดชีวิต โดยไม่ต้องซื้อ นะฮะนี่เราขยายทดลองโดยหลายรูปแบบ ผมใช้เวลา2 ปีหลังจากเสียเงินไป 400,000 กว่าจะได้องค์ความรู้แต่ตอนนี้ความรู้นี้เราได้ขยายผลไประดับหนึ่งแล้ว พวกเราก็จะได้สิ่งนี้ไปทุกคน แล้วก็สามารถเอาไปใช้เพิ่มผลผลิต 2-3 เท่า นะครับญี่ปุ่นเขาไม่ได้เขาจะไม่เหมือนพวกเรา นะฮะเขาจะหวง ทำนาได้ไร่ละ2 ตัน ที่ผมไปพบมา คุณยูอิผมมีเอกสารของเขาแต่ยังไม่ได้พิมพ์ได้อะไรอยู่แปลเป็นไทยแล้วเรียบร้อยแล้ว มีเวลาพิมพ์ ใช้จุลินทรีย์ข้อแสงและตอนนี้เนี่ยเรื่องจัดการขยะ อีกไม่กี่วันผมอาจจะไปคุยกับท่านพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ทีมงานเราประสานมาเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าคนหนึ่งที่เป็นทีมงานเนี่ย เป็นหลานกำนันสุเทพเนี่ยก็ไปคุยเรียบร้อยแล้ว เราจะทำให้ คลองในกรุงเทพทั้งหมดใสทั้งหมดเลยด้วยตัวนี้ได้เลย ผมทีมงานกำลังทำเอกสารและเตรียมไปคุย เพราะว่าเรามีถังกลมๆใหญ่ๆนะผมสามารถผลิตวันละ100,000 ลิตรก็ได้ เอาไฟส่องเข้าไปมันจะสามารถทำคืออันนี้ใช้แดดใช้เวลา7 วัน แต่ถ้าทำเชิงปริมาณเนี่ยเอาไฟสปอตไลท์หรือเอา LED จุ่มลงไปในน้ำเลย10,000 ลิตรภายใน24 ชั่วโมงสามารถขยายได้ มันต้องใช้แสงในการขยายและมีอาหารที่เป็นแหล่งโปรตีนจะไม่เหมือน EM กากน้ำตาล
และน้ำเสียก็ลงมาตลอดทุกวันผมไปดูมาแก้ไขไม่ได้
พอมันอยู่ในนั้นแล้วเนี่ย เชื้อเราอยู่ ถ้าเรามีทหารสัก 1,000 คน ไปสู้กับกองทัพพม่า10,000 คน เป็นไงฮะ เรามีพันต่อให้รบเก่งแค่ไหน เมื่อยก่อนตาย10 ต่อ 1ถึงคุณจะมีฝีมือเหมือนบัวขาว เจอลุม10สักพักสัก5 คนก็เริ่มล้าต่อยจนเมื่อยแล้วฟันจนดาบเมื่อยเนี่ยจบศึกฆ่าอะไรนั้น อะไรนะสายโลหิตตอนนี้กำลังนั่นอยู่นะ แต่ถ้าบอกว่าเรามีกองทัพหมื่น ไปสู้กับพันแค่เดินเหยียบก็ตายหมดแล้ว ไอ้ที่เราใส่เมื่อก่อนนี่มันใส่แค่แบบเด็กๆวันนี้ของใหม่มาปุ๊บเนี่ยไอ้ของเก่ามันอยู่ มันก็ถูกบำบัดหมดเลย ตอนนี้จะไปคุยกับพลตำรวจเอกอัศวินที่ว่าท่านคุณชายโดนปลดไปนะ แล้วผมทำได้วันหนึ่งประมาณ100,000 ลิตรสบายๆขนไปเทเลย ปล่อยลงไปในน้ำเลย
ปัญหาคือคลองกทมตอนนี้ เป็นที่ระบายน้ำเสีย
ก็เนี่ยเดี๋ยวเอาตัวนี้ไปกินเพราะไอ้ตัวนี้หัวใจมันคือกินของเสีย
ของกทม อาจารย์ต้องบอกเขาก่อนว่าอย่าทำคลองให้เป็นที่ทิ้งของเสีย
มันไม่รู้ทำยังไงแต่ว่าเราจะจัดการด้วยกองทัพที่ ถ้าทางนู้นโอเคนะผมแล้วมีงบประมาณให้นะผมผลิตวันละ100,000 ลิตรได้เลย กี่รถพ่วงอะ100,000 ลิตรเนี่ย เพราะผมมีถังเห็นถังสแตนเลสผมเนี่ยนะผมซื้อมาเนี่ยจากยาคูเนี่ยนะ ใบละ10,000 ลิตรเนี่ย20 ใบจริงๆ200,000 ลิตรอะเอาแค่ครึ่งเดียวก่อน10 แสนลิตรเนี่ย เอาไปปล่อยลงเลยเรียกว่าปล่อยเหมือนน้ำลงคลองเลยต้นน้ำอยู่ไหนก็ปล่อยนี่มันไหลไป พอกองทัพเราไปอยู่เยอะๆเนี่ยมันจัดการได้หมดแล้วฮะจุลินทรีย์นี้หน้าที่หลักเขาคือกินไฮโดรเจนซัลไฟด์ กินของเสีย ผมเคยไปช่วยมาหลายที่แล้ว จากที่มันเหม็นวันเดียวหายเหม็นหมดนะฮะ ไม่ว่าฟาร์มไก่ฟาร์มหมู ฟาร์มปศุสัตว์แต่ถ้าเกิดว่าเราแพงเนี่ยมันก็ทำให้ต้นทุนสูงแต่ว่า ถ้าทำเยอะๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่าบาท2 บาทเท่านั้นลิตรนึง ต้นทุนค่าอาหาร แล้วก็เลี้ยงโดยใช้แสงแดด ไอ้ตัวนี้แค่เรื่องนี้ก็คุ้มแล้วนะ ในชีวิตที่มาวันนี้อยู่สักเดือนหรือกี่วันก็ตามเรื่องนี้แค่คุ้มแล้ว แล้วตัวนี้คือสิ่งที่ มันมหัศจรรย์ญี่ปุ่นประกาศเป็นวาระแห่งชาติให้ตัวนี้ ผมไปถึงบ้านเจ้าของคนทำตัวนี้มาแล้วเราทำอะไรต้องให้ถึงแก่นอาจารย์โคบายชินิชิฮารุ ต้องศึกษาให้จริงแล้วเอามาใช้ ทุกอย่างผลผลิตเพิ่มขึ้นอย่างน้อย 30% จากตัวผู้กลายเป็นตัวเมียได้ผลผลิตจากน้อยเป็นมากขึ้น 2-3 เท่าได้ ใช้ตัวนี้ฮะ เรื่องแรกนี่ก็